กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนพี่น้องกับสวัสดีเช้าวันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิลงไปยามตุ่มกงตุ่มกุ้งคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะครับ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าจ้า
ไปจ้ะเราบอกอีหยัง
ฮะ อีหยัง
เอาไว้ในตูบเด้อบ่แล้ววะ
ถังนะ
อืมไปลุ้นกันพี่น้อง
เรามาลุ้น เราจะมาไหมแบบนี้
ว่าเราจะหมานไหม ว่าเราจะหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นกันว่าเฮาสิหมานบ่
ต้องมาต้องมา
เช้าอันสดใสพี่น้องอืมมื้อนี้อากาศแบบอากาศดีเด้อพี่น้องเอาว่าไง
ต้องมา
<laughs> ตื่นมา
นอนจนบ่อยากลุก
มันสิมีลมเย็นน้อยหนึ่งล่ะแบบ
คันอะไรอากาศดี อากาศแบบนี้นะนอนดีกว่าฝนตกนะ
อืม
ฝนตก
วันนี้รู้สึวันนี้รู้สึกว่าเห็นตะวงตะเว็นเนี่ยพี่น้อง
ตอนนี้หกโมง
แสงตะเว็นจ้ากับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงปลาย
แรงตะเวนจ้าน้องยืดกันโอ้ยใบบักขามอ่อนไปอันนี้ต้มไก่แท้น้องยืนกันน้ำตาโลกในรับมือใหม่สุดงามไปเลยมันโบยกยกลอง
โอ้ยมันก็ลงกลางพุ่นแหล้วเนาะมันถ้าละขึ้น
เฮา คือเก่าแล้ว
ปกติแหละยามมื้อเช้าแฮ่งมันสิขึ้นดีเดะลูกปลาลูกคอกครับพี่น้องปลาลูกคอกที่เราเห็นเมื่อวานนี่ปีบ่คิดเนาะว่าสิมีมันมามันลงมาแต่ไส
น้ำมันคือแห้ง
มันลงมาแต่หนองตัวนี้บ่
นกละลองหรอบ่เฮ้ยลองเลย
อืมไสล่ะ
งานผู้ซูมเข้าไปที่
เออพูนพูนพูน <laughs> เห็นบ่พี่น้อง
มันลองเลยเหรอ นกเนี่ย
นกหยังพี่น้องเห็นบ่นะ
มันเป็นนกลองบ่
อ่าพี่น้องเห็นบ่
มันนกกระยุงมันลอง
อืม นก แสดงว่าไก่หัวลมสิออกละติ ใกล้ละบ่ หัวลมจะออกแล้ว อย่างนี้เหรอ ก็สิใกล้หน้าหนาวละบ่ลมร้อง เอ้ย นก
เขาก็เดือนเจ็ด
<laughs>
เดือนแปด
เอ้า เจ้าหัวนกร้อง
มองเห็นมันบินคู่กัน
เฮ้ย เอ้า
ใช่ ตึงตะตึงตะตึงตะตึงทะลุกันทีเลย
พออากาศปลอดโปร่งแล้วแต่แต่ละทงไร่ทงนาก็สิตัดใบคงใบข้าวพี่น้องตัดยงตัดหญ้าเสียงจัก
แปดแปดแปด
นั่นออดแอดออดแอดอยู่พี่น้องเอ้ย
อย่าดอกคือเป็นเกียร์เราไปเอาหัวลงมา งาม ได้จักบุมบามบุมบาม
โอ้ ผู้ใดก็แก่จงแก่จักลงมา
ได้บ่ ได้บ่เฮ้ยไปนั่นละบ่ อยู่บ่ทำเงา มีทุน ไม่เชื่อเขาถึงเขา บ่มา
ตรงนี้ก็ตัดพี่น้อง
ก็มีเฮ็ดคือบ่ออกเนาะ โคนเป็นตรงนี้ให้พวกตาเธอ
มื้อนี้เราสิไปอยู่บ่ล่ะ
ไปสว่างว่ากับมูล
อำมาลาเด้
อำมาลาก็ว่าจะไป
เว้ากับหมู่กับไผบ่าวเอื้อน่ะ
ครับตุ้ยตุ้ยตุ้ยกับอ้าวสิ นี่คนอยู่
และสายลมวอยยืนคอยอ้าย ตั้งแต่เช้าจนสาย
คนนี้ก็นะว่าจะ
ยืนรออ้ายอยู่ริมเขื่อน และสายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล่องอ้ายบ่มา
ยับมาใกล้ๆ มันได้ลายได้นี่นะ
ว่า อืม เจ้าว่าบ่เจ้าใส่ให้มันได้หลายบ่ ได้หลายของเพิ่นบ่เห็นฮอดโดด โอ้หั้นเด้ เห็นโดดอยู่พี่น้อง
จ้าสั่นสั่นก็ได้อยู่นะเอา สั่นได้อยู่นะ สั่นได้ อันแรกนะจ้า
เดี๋ยวพี่น้องบ่เชื่อให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องบ่เชื่อหั้นเด้
นั่น
ได้อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่
อันแรกอันแรก
อืม ตุ่มแรกแหกหมาน
หมดไหม
เอาให้เบิดได้ผุนตัวใหญ่พี่น้องได้แต่ตัวใหญ่ๆอือ
ว่ามันคือเป็นเก็บโตแท้
กุ้งพยาธิบ่
มันคือโตใหญ่แท้เอามาล้างนะ
บ่ได้จังล่างบัดเดียว
มาล้างลูกกระตาเฮานี่นะได้อยู่จักโตเอาไว้นะไว้นี่กัน
โอ้ ตั้งไว้นี่ก่อนจ้าพี่น้อง
ข้างน้ำเก็บกูเจ้ายากเพ้อ
ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยก็สิให้ซุมเจ้าเบิ่งผักขะแยงก็บ่ได้อึดพี่น้องเบิ่งแน่พู้นพู้นผักขะแยงอะต้นผักขะแยงพี่น้องงามงามเฮ้ยเขาเราฉีดยาบ่นี่อืมเก็บเอาเด้อเบิ่งแน่งามอีหลีต้นใหญ่อีหลีโอ้ยอุ้ยเกือบเกือบคล้ายแขวสายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึมตึมหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนรักคนคอย
ได้เยอะอยู่นะ ปลาตัวนี้นะเฮ้ยอันเนี้ยจะเบิ้ง
ปี๊ดเบิ่งแน่
เฮ้แล้วนะ
ปี๊ดสมสมที่ลุงคันเว้านั่นแหละว่าอยู่นี่นะมันหลายน้องปลาเสี่ยงนะแล้วมันก็ตัวใหญ่เนาะ
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆได้พี่น้องเอามันเบิดเนี่ยคอลงอยากเอามือจะขอนี่แหละผูนละผูมันโตะมันทางเนี่ยผูบักลายมันนะ
อืมแหน่อันนี้
ตัวนี้ตาย
นั่นอันนี้ล่ะเอ้ย
เนี่ยบอกมันตายหรือมันเป็นสีนี่
เป็นสีนั่นลอกขาดมันก็แข็ง
โอ้ เอาเกลือมันใส่อืมพี่น้องบอกว่าทั้งฝั่งไทยที่เฮาได้มื้อนั้นเป็นร้อยผู้เพิ่นว่า
อืมยังอยู่
ก็เอาโอ้ยโอ้ยเอาออกก็บ่ได้เบิดเพิ่นบ่ได้เห็นได้ตาเพิ่น นี่มันค้างอยู่ได้นี่ตอนที่พูพูนมีแต่กุ้ง
มันอัน
เขาแง่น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 อยู่พี่น้อง เอ้ยตัดหญ้าแง่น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 อยู่พุ่นอยู่เถียงนาน้อยพุ่น
ตาสองบาทเนาะแกมเยอะเอาวันนี้เราจับได้ไปเพนจ้ะมาหลังที่สาม
เพ่นใช้วัดหนองกวางทอง
ปาดมาแต่ปาด หลังแห้งเลย
อืมมันถือร้ายอย่างสิมือมือแรงเขาสิบ่มาใส่อีกวะน้องตัวนี้นะ
จะไม่เบื่อเรากินแต่กุ้งเหรอ
เขาก็บ่กินถ้าเกิดใส่หลักกับปานนี้เฮ็ดไปขายก็จบเออเขาบ่ได้หวังว่าเราสิอยากกินขนาดนี้นะขนาดนั้น
ลมกัน
บาทหนึ่งก็ได้หลายอยู่ถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นตุ่มตะข่ายนะพี่น้องเป็นตาออนซอนอยู่เด้ถ้ามันถือนะตุ่มอันนี้มันสิถือแบบมันมันก็สิบ่คือปี๊ดเป็นถ้วยน้อยผู้ใดพี่น้องอาหลีบาทหนึ่งอะถ้าแม่นว่าซื้อก็ห้าสิบบาทเอาเว้าง่ายๆอยู่ทางไทยเด้ข้อยเคยซื้อนั่นเอาเว้าง่ายๆอยู่บ้านเฮาอันยี่สิบบาทเอาเว้าง่ายๆอยู่ทางบ้านนี่คือยี่สิบบาทเด้อพี่น้องถ้วยละยี่สิบบาทยี่สิบบาทอยู่ทางไทยน่ะยอมรับว่าแพงเขาใส่รถเข็นที่ก้อยน่ะเนาะพี่น้องเขาใส่รถนั่นเคยซื้อกินอยู่ทางไทยนะแพงยอมรับอยู่ทางบ้านเฮาถ้ามีก็หากินได้พี่น้อง
อ๋อ ยังเยอะ อยู่บ้านห้าบาทละสามบาท อืม สามบาท
สามบาทได้นี่นะเบิ่งสิครับ
สาม มาอีกแล้วสามแล้วอีกหกหก
ป่ะยังหลายตุ่มอยู่พี่น้องยังหกตุ่ม
เฮ้ยมันเข่าได้อะไรนะผมคือบ่เห็นวะโอ้ได้อยู่อืมเนี่ยได้ได้คือกัน
ดูค่ะปี๊ดตัวนี้ได้หลายอีหลีได้หลายอีหลีนี่ตัวนี้นะอะได้หลายอีหลีพี่น้องอืมยังอีกยังอีกจักอันวะ
โอ้
ยังอีกสี่เนาะ
จ้านี่หา
ยังอีกห้า มันหลุดแล้วแม่นบ่อันหนึ่ง
นี่นะก็ลุกง่ายง่าย
ก็ม่วนอยู่เด้พี่น้อง
เอา
ไป
เนี่ยมันสิซื้อแล้วแต่ ลายแล้วนะเธอ
ตั้งไว้อยู่นี่ก่อนแล้วก็บัดยามแล้วก็จังมาเอา
ม่วนจังเลย มันได้แล้วมันก็ม่วนจังเลย อันที่ห้า
พี่น้องว่า พี่น้องว่า หนองเล็กนิดเดียวเองทำไมไม่ไปใส่ที่มันใหญ่ๆอะไรนะเพิ่นว่าแล้วก็เฮาลืมอ่าน
เดียวก็กินไม่หมดนะจ๊ะ
อันนี้คือลายเด้อพี่น้อง ลายถ้าเฮาใส่ถ้าเฮาใส่เหยื่อหรือว่าใส่หยังถืออันที่มันเข้านั่น บ่อึดเด้อพี่น้อง หนองเล็กนิดเดียวแต่ว่ากุ้งหลายเด้อพี่น้องกุ้งปูปลาหลายเด้อ
อันนี้ไม่เยอะ โอ้ตัวนี้ได้บหลายครับ
อืมอันนี้ได้บ่หลาย
ได้ไม่เยอะ
อันนี้ได้ไม่เยอะ ถ้าว่าอันนั้นสิได้หลาย
หมดจ้ะ
เอาตั้งไว้นี่ก่อน ถือไปเลยบ่
ซื้อมาสองอัน ป้าหันเลย มา อันที่หก
มาลุ้นกันพี่น้อง
อันที่หก
มาลุ้นตุ่มนี่ แล้วก็ยังอีกสามเอ้ย สามตุ่มพี่น้อง
มีอยู่แต่ก็ไม่เยอะ
ถือหลายบ่เห็นเต้นอยู่เด้
ได้อยู่ อืมเดี๋ยวเราเตะ
ใช่ อืมพี่น้อง ว่าบ่ได้ก็ได้หลายอยู่เด้อนี่ ตุ่มตัวนี้ก็ได้หลาย เอาออกมันเบิดแหน่ เจ้าก็เอาน้ำใส่เป็นหยังล่ะ เอาน้ำใส่โลด
ว้าว ว้าย มันคือบ่ออก จะกุ้งเต้นไปวัด จะกุ้งเต้นไปวัดบ่ ขัวเนาะ ก้อยแล้วก็ขัว โอ้
หญ้าหลายอีหลีแถวนี้ หญ้าซะมาแบบ <laughs>
มาคือมา
ไปพี่น้อง
เราอาร์ตเราเอา
เตาเราอัดนะพี่น้อง บัตร บัตรเราเอ่อบัตรเราขายให้สิมาซอยเราอยู่พี่น้อง
เหลืออีกสาม สามอันสามอันก็เหลือโอ้ยหลายอยู่ ใส่กุ้ง เขาดาวเขาดาวกับไทยอะ ก็ว่า
ได้อยู่บ่ อ่ะ อาหารเอ่ออิหยังว่าอาหารหมูได้อยู่บ่
ไม่มีกุ้งเหรอ
เอา
มันมีได้สิบตัว
โอ้ย รูปเนาะอยู่นี่นะ น้องนี่หันรูปเว้าอาหลี
นะ
บ่ได้อีถ้าแม่นว่าไปใส่อยู่ฝุ่นเบิดนั่น อืม
นะ
อืม รูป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 
นะ มันหมดแล้วไงเอาใส่หลายอยู่
ใส่ติดต่อกันแล้วมันเบิดบ่ เหลือแต่งุ้มหอย งุ้มหอยไปใส่ลาบ เอ่อ ลาบหมักจองบ่ อยู่เรือนอ้ายแขกนะ <laughs>
ใช่เลย
โอ๊ย บ่ได้ได้อยู่นี่นั่นสามหลังนั่น ก็ว่าอยู่มื้อวานนี่ข้อยใส่มันคือบ่ถูก
ใส่บ่พอห้าสิบโต มันเบิดแล้วไง อันนี้ได้กลัว
แม่นบ่
อืมบาดนี้ได้อยู่กับหนึ่งน่าได้หลายเยอะบ่เบิ่ง
อ่ะ อืม บัดถือบัดถือแต่อันเดียว บ่โฟกัส ถือแต่อันเดียวพี่น้อง อ่ะ คันว่าสิบ่ได้อีกอะ มีสามอันถืออยู่อันหนึ่ง สามตุ่มถืออยู่ตุ่มหนึ่งพี่น้อง แต่ก็มื้อนี้ก็ถือว่าเกินคาดอยู่ใด
เยอะแยะ
เอามันเบิดนะ อืม
แคปเจอร์แต่เยอะนะ กินไม่กินไม่หมด
อืม
แต่ว่าวันนี้คือจะงดกินขันยายตูนแล้วมา มานจ้า
ถามว่าเฮาเฮาหาน่ะ เฮาได้ เฮาได้กินบ่ เฮา เฮาบ่ค่อยปานใด อะ
อันนี้ลิซซี่หมานนะจ๊ะ
<laughs> บ่แม่นกุ้งน้องเลาหลาย
ไป
ไปพี่น้องเฮาก็สิขึ้นแล้วไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้อง
พี่น้อง
ไปเลือกไปหยังอยู่เรือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ทุกทุกท่านทุกทุกคนเนาะพี่น้อง พี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยเนาะพี่น้องที่เขามารับส่งรับชมช่องเจสีกับช่องสองผัวเมียหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้องอ่านทุกคอมเมนต์ตอบตอบทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องแล้วก็ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยเด้อพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง
แวะ สวัสดีจ้า เก็บมา
ว่าเฮาสิไปไสเนาะพี่น้องหวัดดีครับผม
ก็จะไปป่าหาหนอโจทย์